สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบมาพ้อกับต้นคนอีสานอีกเช่นเคยนะครับเนาะ วันนี้ตอนเช้าๆครับนี่ครับพี่น้อง พายุเขาครับ พายุโนอึนครับผม เขาครับเขาแต่เมื่อคืนแล้วครับพี่น้อง ไอ เขากำลังเขียวงามครับนี่ครับ นะครับเนาะ ไอช่วงนี้จะเป็นช่วงเช้าๆคือเก่าครับพี่น้องวันนี้ผมจะพาพี่น้องมารีวิวครับรีวิวว่าวจุฬาอีสานนะครับ100 เซนติเมตรครับผมตัวนี้จะเป็นลำหน่อยครับ ทรงสไตล์โคราชครับพี่น้อง สไตล์เป็น สไตล์โคราชครับนะครับดากลีบครับเพื่อนว่าว่าวดากลีบเนาะ จุฬาดากลีบครับผม ผมก็สิมาบอกสัดส่วนนะครับเนาะของว่าวจุฬา100เส้น ไอ้บางคนถามมาหลายว่า เขาไอ้ FC บางท่านเฮ็ดลำน้อยแล้วมันขึ้นยากเฮ็ดจังไดอ้ายมันยังสิขึ้นง่ายครับผมต้องเฮ็ด150ขึ้นมันยังสิ ขึ้นง่ายบางคนนี่บ่กล้าเฮ็ดครับบ่กล้าเฮ็ดลำน้อยเนาะ มันแต่งยากเพราะสำหรับว่าว จุฬานะครับเนาะมันขึ้นอยู่แต่ว่ามันก็ขึ้นนิดเดียวมันก็ซักหัวลงประมาณนี้นะครับ ผมสิบอกว่ามันแต่งง่ายครับผม เดี๋ยวผมสิบอกวิธีว่าเฮ็ดว่าวลำน้อย100เส้นนี่เฮ็ดจังไดเฮ็ดสิขึ้นจวดจัดนะครับเนาะ นี่ครับเดี๋ยวผมจะมาบอกไอ้สัดส่วนนำไผอยาก ไอ้พี่ๆน้องๆท่านใดอยากเฮ็ดนำก็สามารถเฮ็ดนำได้ครับนี่ครับว่าวจุฬาน้อย100เส้นครับสไตล์โคราชน้องเพิ่นอยู่บนราชานี่นะครับเพิ่นอยากได้นะครับเนาะ ลูกค้าครับ ไอ้ผมกับว่าท่านได้เฮ็ดให้เพิ่นคือกันต้นนั้นก็จะเป็นลูกค้าทางศรีสะเกษครับว่าสิส่งให้หน้าหนาวพร้อมกันเนาะถ้าได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว น้องทั้งสองคนกับพี่ทางชลบุรีหรือพี่ที่ว่าพี่เพิ่นขับวินนะ ผมบอกเพิ่นแล้วผมว่าสิส่งให้เพิ่นหน้าหนาวเลยไอ้ลมหนาวมาล็อตแรกนะครับเนาะผมก็สิจัดส่งให้ผมก็สิถ่ายคลิปถ่ายหยังลง YouTube ให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งกันนะครับเนาะ ไอเดี๋ยวผมจะมารีวิวเลยครับว่าเฮ็ดจังไดแล้วก็ว่าวจุฬาลำน้อยเฮ็ดจังไดขึ้นง่ายครับผม ไปชมกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้จะเป็นจุฬา100 เซนติเมตรครับผม ทรงดากลีบครับทรงสไตล์โคราชนะครับเนาะ ไอผมจะมาบอกสัดส่วนเลยครับปีกนี่100เซนครับผม ปีกความยาวปีก100เซนไออกกลางยาวเมตร34เซนติเมตรครับผม จากนี้มาครับจากนี้มาหัวแหลมเนาะ มา นี่ครับวงนอกอันนี้คือวงนอกนะครับปีกวงนอกตัวนี้คือปีกวงใน จากหัวแหลมมานี่ครับขอตลับเมตรมาลงมาลงมาลงมาหอดวงนอกนี่ครับ47เซนติเมตรครับผมหัวแหลม แล้วจากความกว้างปีกครับขอตลับเมตรจากวงนอกนี่ครับ ขอแบบนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือวงนอกครับ ตัวนี้คือวงในครับ ขอตลับเมตรวงนอกมา หาวงใน วงในของปีกครับ47เซนติเมตรครับ แล้วก็ส่วนท้ายครับขอตลับเมตรวงในครับ นี่ครับขอตลับเมตรวงในครับ ลงมาหาท้ายครับ นี่ครับลงมาหาท้ายสุด40เซนติเมตรครับผม40เซนติเมตร ส่วนหัว ส่วนกลาง เท่ากันครับ ส่วนหัว กับส่วนกลางยาวซ้ำกันครับ ส่วนท้าย สั้นครับผม แต่ว่าให้เรา ใหญ่ไว้ครับให้เราส่วนท้ายใหญ่ไว้อกกลาง ให้เราส่วนหัวหน่อยครับ เพื่อคันธนูเฮาสิถ่วงน้ำหนักกับส่วนท้าย ให้น้ำหนักซ้ำกันครับเพื่อสิบ่ให้ลมมันตีท้ายเหินแล้วก็บ่ให้วาวข่วงตะวันแล้วก็ ปรับซ้ายปรับขวาวาวง่ายครับ แล้วก็ส่วนขาจุฬาครับ ขาจุฬาเนาะยาว ไอ้100เซนติเมตรครับผมทั้งสองข้าง การมัดขานะครับเนาะ มัดขา นี่ครับ วงใน17เซนติเมตรครับ มองมัดขานะครับเนาะมองมัดขาจุฬาครับผม ส่วนห่างของขาจุฬาก็อยู่10ข้างละ10เซนติเมตรครับ นี่ครับข้างละ10เซนติเมตร ครับผมเป๊ะครับ แล้วก็ส่วนท้ายแหลมนี่ครับส่วนท้ายยาวเนาะ ส่วนท้ายยาวนี่ผมเอาอยู่39 38เซนติเมตรครับ แล้วก็ส่วนหัวแหลมครับ ส่วนความกว้างหัวแหลมเนาะผมเอาอยู่7เซนติเมตรครับผมข้างละ7เซนติเมตร นี่ครับ ก็เป็นสัดส่วนโดยรวมของวาว100เส้นของต้นคนอีสานนะครับเนาะ ตัวนี้จะติดเป็นลายธงชาติครับผมที่มาบอกเคล็ดลับดีๆเวลาวาว เฮ็ดจังได๋ให้วาวจุฬาน้อย100เส้นซ้ำนี่ขึ้นง่ายก็คือ1คืออกกลางอ่อน แต่ว่าอย่าอ่อนแห้งครับผมอย่าปากเด้อ <laughs> 2ปลายปีก ช่วงนี้ ให้เราปลายปีกช่วงนี้ มาหา ไอ้มองแถวๆมอง โคนปีกนะครับ ตัวนี้เน้นบ่ใหญ่ปานใดครับประมาณ3เซนนี่ก็ได้ แล้วก็เราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมา ให้ปลายมันรับลม ได้ดีขึ้นเพราะว่าวาวลำน้อยมันกินลม เบาครับ กินลมได้บ่หนักซ้ำวาวใหญ่ครับ ให้เฮ็ดปลายปีกอ่อนๆจังหน่อยครับแล้วก็อกกลางอ่อนแล้วก็ถ่วงคันธนูเบาๆ เฮ็ดคันธนูน้อยๆไปแปะเบาๆแข็งๆ ขึ้นเบิดครับ เฮายังมีปรับจูนอีก ในเชิงในไอ เวลาเฮาแล่นสนามจริงนะครับเนาะ ถ้าเฮา เหลาปีกแบบนี้แล้ว ปีกอก ปีกแถวแถวนี่แข็งๆ แล้วมาอ่อนปลายจักหน่อย ว่าวเฮาจะขึ้นรับลมดีครับ แล้วก็ ธนูนี่เฮ็ดน้อยๆเบาๆครับผม เป็นไงไง ไอ อ๋ออัดน้ำครับนี่ครับพ่อใหญ่ครับผม เพิ่นมาอัดน้ำเนาะช่วงนี้พายุเข้า นี่ครับก็เป็นสัดส่วนคร่าวๆของ ว่าวของต้นคนอีสานนะครับเนาะ ตัวนี้ผมจะทาเป็นสีสแลก สีเป็นสีโคตรครับผม สีออกในบักขามขัวจักหน่อยครับ เพื่อกันมอดกินนะครับเนาะ เพื่อได้พี่น้องนี่หลายปีครับ ก็ไผสงสัยอิหยังก็สามารถสอบถามได้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทาง YouTube ให้ต้นคนอีสานแล้วก็ ทีมงานต้นคนอีสานด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเนาะบ๊ายบายสวัสดีครับ